สวัสดีค่ะเมื่อนี้แม่จิตได้ซื้อปลานิลมาจากตลาดก็สิมาหมักปลาเด้อค่ะพี่น้อง หมักปลานี่ ก่อนอื่นเราก็สิแช่ ใส่กับน้ำข้าวมาเนาะค่ะน้ำข้าวมา น้ำข้าวมาที่เราแช่ข้าวเหนียวเนาะค่ะก็สิ แม่จิตก็สิเอาปลานิลลงแช่ในน้ำก่อนเด้อค่ะ ปลาเราก็สิลงแช่ในน้ำเนาะค่ะแช่ในน้ำข้าวมาเนาะค่ะพี่น้อง ปลานิลโตบักใหญ่ เป็นปลาเขื่อนค่ะพี่น้องปลาเพิ่นนอก ปลาเพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นก็นอก มาใส่ถังน้ำแข็งไว้ค่ะ มาทำความสะอาด ใส่ในน้ำข้าวมาเด้อค่ะพี่น้อง สิใส่เกลือนำเด้อค่ะใส่เกลือ เกลือก็ซอยดับคาวค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำข้าวมา ก็ใส่น้ำส้มสายชูเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือ ล้างปลาจะช่วยดับคาว ดับกลิ่นคาวได้ดีเด้อเด้อค่ะพี่น้อง แม่จิตจะแช่ไว้นี่ก่อน ในระหว่างแช่ปลาก็จะมา ตัด หัวหอม ซอยหัวหอม หัวหอมตะไคร้ ไปหมักปลาเนาะค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้ สดๆจากสวน สั่งมากับผักบ้านแม่ทอง สวนบ้านกุดไร่ โอ้สั่งเพิ่นว่าหากก็มีผัก หลายอย่าง ผักกาดขาวผักกาดกระจ้อน หอมหัวแดงเฮาก็สิหมักใส่นำกันกับปลาเด้อค่ะพี่น้อง ทำความสะอาด ช่วยดับคาว ทำให้ปลาบ่คาวเด้อค่ะพี่น้อง ทุบแล้วเราก็ไปทำหมักปลาเด้อค่ะพี่น้อง ก็สิมา จะเอาน้ำส้มลงอีกค่ะพี่น้อง น้ำส้มดับคาว น้ำส้มสายชู ให้น้ำมันสะเด็ด จะทุบหอมแดง ทุบตะไคร้ ใส่เกลือ เฮาหมักแบบเร่งด่วนเพราะว่าเมื่อคืนบ่ได้หมักไว้ ใส่น้ำปลา ชูรสด้วยจ้ะ ชูรสไม่เน้น ทำอาหารบ่เน้นชูรสค่ะ อันคือตะไคร้ หัวหอมแดงที่เฮาล้างแล้วเฮาไปทุบเนาะค่ะพี่น้อง กะละมังน้อยโพดหมักยากพี่น้อง หมักปลาก็แล้วเลยจ้ะพี่น้องเฮาก็สิ ไปล้างผักบัดนี้ ไปล้างผัก ไปนึ่ง ล้างผักเรียบร้อยแล้วจ้ะ พร้อมกิน จะเอาไปนึ่งใส่ปลา นึ่งกินแซ่บๆใส่ปลาค่ะพี่น้อง สิเอาผักอีตู่โรย ผักอีตู่โรย ปลานิลเฮาหมักมาแล้วค่ะ ปลานิลก็จะเอาลง ในซึ่งนี้เลย นึ่งปลานิลกินแซ่บๆค่ะพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วนึ่งปลานิลหลายมื้อ บ่แม่นหลายมื้อดอกหลายเดือน หลายเดือนแล้วบ่ได้นึ่งกิน น้ำนัว เทเข้าไปในนี้ ผักเฮาก็มีหลายอย่างค่ะ อันนี้ดอกแค ดอกแคก็ซื้อมาจากบ้าน สวน แม่ทองคือเก่าหั่น แม่ทองบ้านกุดลาย มื้อเช้าก็โทรสั่งผักเพิ่นก็เอามาส่ง เบิ่ง ผักเนี่ยค่ะพี่น้องผักสดๆจากสวนมีแต่ผักงามๆ ผักกาดกระจ้อน ผักกาดขาว มาล้างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มานึ่ง อาหารอีสานบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะ ผักหลายหลายพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่เห็นฮอดโตปลา นี่ก็บักเขือ บักเขือกินบ่เบิดเก็บไว้เสียดายก็เอามานึ่งรวมกัน บักเขือบักเขือ เรียบร้อยจ้า พร้อมสินึ่งปลาเด้อบัดนี้ นึ่งปลานึ่งผักบ่เห็นฮอดโตปลา <laughs> รอให้ปลาสุกค่ะบัดนี้ เอาเด็กน้อยบ่ค่ะเอาแตงหวานบ่ค่ะ สักครู่สามสิบนาทีปลาก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาควร เอาแตงหวานไหมคะเอาแตงหวานไหมคะ แตงหวานไปไหมคะเอาแตงหวานไหมคะแตงหวานดื้อจังเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงยายจะสายข้าวแล้วหนูไปอยู่กับแม่นะ อยู่กับแม่นะ ที่หนึ่งข้าวอีสานบ้านเฮากินหนึ่งข้าวกินง่ายๆค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นอัน ข้าวใหม่เนาะค่ะหนึ่งบ่โดน หนึ่งข้าวเดียว ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้านาที ก็สุกแล้วจ้ะ โบมสายข้าว สายข้าวพี่น้องเบิ่ง พี่น้องทางใต้ทางไกล ต่างประเทศบ่เคยเห็นกะมาเบิ่งเด้อค่ะทางอีสาน คนอีสานบ้านเฮากินข้าวเหนียว นี่ล่ะวิธีการเฮ็ด นึ่งกินแต่พ่อแต่แม่เฮาสืบสานกันมาเนาะค่ะพี่น้อง แม่จิตชอบชีวิตแบบ ไทบ้านไทบ้านใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกินง่ายๆค่ะพี่น้อง เอามันติดเฮาก็ขวดออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้าวใหม่ก็หอมหอมแต่ว่ามันก็บ่หอมคือสมัยก่อนดอกเนาะค่ะซุมื้อนี้ เฮาเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังในดินมา สะสมมาเที่ยนั้นเที่ยนี้เนาะค่ะพี่น้องดินก็บ่คือเก่า แต่ก่อนแต่เป็นเด็กน้อยโอ้ยนึ่งข้าวใหม่นี่ หอมไปไกลหอมคักอีหลีพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็หอมอยู่ บ่หอมหลายคือเก่าเนาะพี่น้องก็ ฮู้ว่าเป็นข้าวใหม่หั้นล่ะ มื้อนี้มาข้าวบ่หลายดอกมาข้าวถ้วยหนึ่ง มาข้าวถ้วยเดียวค่ะพี่น้อง มาหลายก็กินบ่เบิด ลูกก็บ่ค่อยกินนำ ลางมื้อเพิ่นก็กินของเพิ่นต่างหากเนาะ วัยรุ่น แล้วแต่เพิ่น เพิ่นอยากหยังก็เพิ่นกินแล้วแต่เพิ่น ข้าวถ้วยหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง สองกล่อง เดี๋ยวสิเอา เฮ็ดให้มันเป็นกล่องเดียว จั่งบ่เอาไปยาก อันนี้ก็สิไปกินตลาดเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวตลาด แม่จิตเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาด ยามมื้อเช้าก็สิเฮ็ด ข้าวครัว ทำอาหารกิน ทำอาหารกินเองเนาะ ได้กล่องหนึ่งค่ะพี่น้อง คันแม่นอั่นบางมื้อก็ซื้อเพิ่นกินอยู่ดอกกับข้าวกับน้ำก็ได้ แล้วแต่มื้อเนาะมื้อใดก็ คิดอยากก็ซื้อกิน ใช้ชีวิตง่ายๆ สไตล์ของเรา เราก็ ขวดออก ขวดออกแคะออก เวลาเราจะมาใช้ข้าว รอบใหม่ข้าวมันจั่ง จะบ่ติดเนาะค่ะ จั่งบ่แข็งคัน นานไปข้าวมันก็สิแห้งติดนี่เนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า เอิ้นว่าบ่มทรายข้าวเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดบ่รู้จัก บ่มทรายข้าว <laughs> ดู ปลา ปลาเราก็สุกแล้วค่ะพี่น้อง